Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษของ All New Honda PCX 160 2025 รถสกูตเตอร์พรีเมียมที่ได้รับการขนานนามว่าเป็น Next-Gen Comfort and Performance หรือ Generation ใหม่ของความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในคลาส ด้วยดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล รวมถึงเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ยกระดับการขับขี่ให้เหนือกว่าเดิม เราจะพาคุณไปชมทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะจุดเด่นเฉพาะตัวราคาที่วางจำหน่าย และบทสรุปว่าทำไม Honda PCX 160 2025 จึงยังคงเป็นผู้นำในตลาดสกูตเตอร์ เริ่มกันที่ภายนอกของ Honda PCX 160 2025 การออกแบบยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราสปอร์ตแต่ถูกปรับให้ล้ำสมัยมากขึ้น ไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ Full LED ที่ให้ความคมชัดและเพิ่มความปลอดภัยในทุกการขับขี่กลางคืน เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้โค้งมนผสมผสานความโฉบเฉี่ยวพร้อมความพรีเมียม วัสดุที่ใช้ประกอบตัวรถเกรดสูงยิ่งขึ้น มาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนตั้งแต่ความเร็ว ระดับน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไปจนถึงไฟแสดงสถานะระบบต่างๆ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและนุ่มขึ้น รองรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนสบายตลอดเส้นทาง พร้อมด้วยพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่จุของได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบหรือของใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อมาที่สมรรถนะการขับขี่ Honda PCX 160 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 157 cc แบบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้สมรรถนะที่ทรงพลังมากขึ้น แต่ยังคงเน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเร่งออกตัวทำได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองดีทั้งในรอบต่ำและรอบกลาง ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัว ส่วนการเดินทางไกลก็ยังคงให้อัตราเร่งที่มั่นใจ ระบบกันสะเทือนปรับใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นคงและนั่งสบายแม้ในถนนที่ไม่เรียบ ขณะที่ระบบเบรก ABS และระบบ Honda Selectable Torque Control หรือ HSTC ก็ยังคงมีมาให้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสถานการณ์ จุดเด่นและเอกลักษณ์ของ Honda PCX 160 2025 อยู่ที่การรวมเอาความหรูหราเทคโนโลยีและความสะดวกสบายมาไว้ในคันเดียว ฟังก์ชัน Smart Key System ยังคงเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบชาร์จ USB Type-C ที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่ และการออกแบบที่นั่งรวมถึงตำแหน่งแฮนด์ที่ช่วยให้ท่านั่งขับขี่สบาย ลดอาการเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกล ระบบไฟ LED รอบคันนอกจากจะสวยงามแล้วยังช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ระบบเบรกที่มั่นใจและฟังก์ชันการเชื่อมต่อที่ทำให้การใช้งานสะดวกขึ้น เรียกได้ว่าเป็นสกูตเตอร์ที่รวมทุกสิ่งที่ผู้ขับขี่ต้องการในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลไว้ครบถ้วน สำหรับราคา Honda PCX 160 2025 เปิดตัวในตลาดไทยอยู่ในช่วงประมาณ 95,000 ถึง 105,000 บาทขึ้นอยู่กับสีและรุ่นย่อย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์หรูหราสมรรถนะเครื่องยนต์ที่เหนือชั้น เทคโนโลยีที่จัดเต็มรวมไปถึงชื่อเสียงและความทนทานของ Honda ที่ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในคุณภาพและความคุ้มค่า และในบทสรุป Honda PCX 160 2025 ถือเป็นสกูตเตอร์ที่เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหารถใช้งานในเมืองที่มาพร้อมความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ตอบโจทย์การเดินทางไกลได้สบายสมรรถนะยอดเยี่ยมเทคโนโลยีอัดแน่นและดีไซน์ที่สวยหรูโดดเด่นเหนือใคร ใครที่กำลังมองหารถสกูตเตอร์คู่ใจที่รวมทั้งความสบาย ความล้ำสมัยและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียว Honda PCX 160 2025 คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด